เที่ยวไหมไปเที่ยวกัน
ทททเลยจัดเต็ม 365 วัน
นอนปุ๊บ รับปั๊บ จ่ายปุ๊บ ลุ้นปั๊บ
เพียงแค่ท่านเข้าพักในโรงแรมจังหวัดเลย หรือจังหวัดหนองบัวลำพู ไม่น้อยกว่า 1 คืน หรือมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 1,000 บาท ก็สามารถรับของรางวัลได้เลย
ต่อที่ 2 เพียงแค่ท่านใช้จ่ายร้านอาหาร ร้านคาเฟ่ หรือร้านขายของที่ระลึก ในพื้นที่จังหวัดเลย หรือจังหวัดหนองบัวลำพู มูลค่าไม่น้อยกว่า 1,000 บาท ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ 6 มิถุนายน ถึง 30 มิถุนายนนี้ รับไปเลย ของที่ระลึก 30 รางวัล
เงื่อนไขและรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถดูได้ที่แฟนเพจทททสำนักงานเลย
และอย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ